เฮ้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  check check one two โอ้โหโอ้โห
ตื่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตื่นมาสดใสเลย
มีสวัสดี
บัน ในมือไม่ใช่ก็ธรรมดาเอา บันด้วยบันด้วยบันมือไม่ใช่ก็ธรรมดากันหรอ บันก่อน บันนี่มือไม่ใช่ก็ธรรมดา มึงจะฝากกระเป๋าตังค์ไหมปะ เป็นไงล่ะถล่มมาล่ะ พี่ฝากกระเป๋าไว้ได้ ไม่ให้ผมใส่กันฝน
เออเออ
ไม่เห็นเอวอ่ะต้องใส่ตรงนี้ใช่
ต้องเอาเควินคายขึ้นเอาเควินคาย
เควินไม่ได้ใส่ โล่งเลย
ไม่มีเควินด้วยเหรอ
โล่งเลย เควินไม่มีโล่งเลย
ไม่ ว้าวเห็นอะไรตุงๆไหมครับ ว้าวเออรัดเอวรัดเอวว้าว
ชอบใจ ชอบใจขอบคุณครับชอบใจขอบคุณครับ
ชอบใจของขวัญนะครับ อันนี้ no Kevin นะครับ no CK นะ no
ขาสั่น เราแม่เข้าใจกูเปลี่ยน แต่แบบนี้เข้าใจกูเปลี่ยนอยู่ร้านกูเลยโอ้อาบังกูเลยบอกพี่บังพี่กูเกินไป กูยังไม่เปลี่ยนรั่วเลย ต้องขีดจำกัดอะไรครับเนี่ยเจ๊พูดอะไรตุงๆอีกแล้ว
ไม่มี
ผมจะโดนปิดกั้นอีกแล้วเนี่ย ว้าว
คอนเทนต์โจตูด
ลิซ่าปะเนี่ย เขามาฆ่าลิซ่า ใช่คิดว่าเกิดมาเพื่อฆ่าลิซ่า ขยี้เจนนี่ เพื่อมากลายเป็น ไมมิน ขวดกวนไหนวะ
วันนี้เรา
สวัสดีครับ